บ่มีซ้อนอีกเส้นเคย นี่แหละซ้อนเฮา อืม อืม สวัสดีครับก็สวัสดีพี่น้องสู้กูสู้คนเนาะครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะครับผมกับช่องครอบครัว Art Nandee อยู่กับผมบักหำอาร์ตผู้เก่าผู้เดิมเนาะพี่น้อง อันนี้คือ เส้นบักหุ่งนี่แหละพี่น้องเส้นบักหุ่งเอาไปทอดกรอบพี่น้องชุบแป้งทอดนี่พี่น้อง อืมมื้อนี้เฮาสิ กินเมนู ส้มตำทอดพี่น้องนี่พี่น้องอันนี้น้ำน้ำตำบักหุ่งพี่น้องของมาราดเลยครับผม ตำเรียบร้อย นี่ครับผม อืม เทเลย อืม ปลาแดกเบิดพอดี น้ำก็เลยได้หน่อยพี่น้อง <laughs> มามาครับผมจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บักหำอาร์ตกับช่องครอบครัว Art Nandee น้ำเด้อครับผมมามาพี่น้องมากินนำกันครับผม มาวันนี้พี่น้องซอยกันเลยเฮา ใส่มืออีกเช่นเคยพี่น้องเส้นบักหุ่งกรอบๆเลยเนี่ย อืม แซ่บแซ่บ อืม ใส่ถั่วฝักยาวพร้อม เพิ่มสีสันพี่น้อง <laughs> อืม โอ้แซ่บพี่น้อง เผ็ดพร้อม อืม อ๋อ ใส่บักพริกแห้งเลยพี่น้อง อืม เส้นเริ่มถึงน้ำพี่น้อง เริ่มบกกรอบแล้ว <laughs> ถึงน้ำปลาแดก อืม อ๋อแซ่บพี่น้อง อืม แซ่บๆเผ็ดๆเลย ส้มตำทอดพี่น้อง บักหุ่งทอดกรอบ
ขอแจ้งให้ทราบว่าขณะนี้ทางสื่อที่กำลังนำรางวัลประชาชนชักชวนให้ร่วมลงทุนและแอบอ้างว่าสามารถออกแบบและสร้างให้ได้ตลอดชีพจึงขอให้ระมัดระวังเพื่อความปลอดภัย
อืม
ของกลุ่มบุคคลเหล่านี้ค่ะ
โอ้เผ็ด
รางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะถือว่าเป็นการกระทำผิดพระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล มีโทษปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทนะคะ หมายเลขห้า
อืมเพราะแป้ง แป้งกับเส้นบักหุ่ง ถึกน้ำปลาแดกพี่น้อง
แจ้ง
เหนียวเลย
รางวัลลูกบอลหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขห้าไปแล้ว
<laughs> ก็เลยต้องฟ้าวกิน
ขอให้ทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลท่านลูกบอลหมายเลข
เดี๋ยวมันสิเละ อืม อื้อหือ แซ่บแต่ใน
ต่อไป หมายเลขหก
อื้อหือ จัดเลย นี่พี่น้อง บ่มีซ้อนอีกเส้นเคย
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะขอแจ้งให้ทราบว่าขณะนี้เราสามารถซื้อขายและราคาการติดต่อจากจุดจำหน่ายที่เข้าร่วมโครงการตลาดสหกิจจำนวนเจ็ดร้อย
นี่แหละซ้อนเฮา อืม อืม
ผู้เป็นที่ได้แล้วนะคะโดยผ่านแอปพลิเคชันของ
อ่าเบิดเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง อืม
เจ็ด
แซ่บพร้อม โอ้ผู้ใดบ่เคยกิน ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับผม ฝานบักหุ่ง ฝานแล้วก็เอาไปคลุกคลุกแป้งทอดกรอบพี่น้องแล้วก็ไปทอด เบิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมจังไดสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บักหำอาร์ตกับช่องครอบครัว Art Nandee นำเด้อครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอเอ่ยคำว่าสวัสดีครับ